สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง KB Auto Review ศูนย์รวมข้อมูลยานยนต์รถยนต์รถไฟและอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถไฟล้ำอนาคตของไทยในปี 2026 กับ Golden Triangle Express 20 ที่เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ที่ผสมผสานทั้งเทคโนโลยี ความเร็ว และความสะดวกสบายไว้ในหนึ่งเดียว Golden Triangle Express 20 เป็นรถไฟความเร็วสูงรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นภายใต้โครงการระบบรางแห่งอนาคต โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเชื่อมต่อประเทศไทยกับกลุ่มประเทศในสามเหลี่ยมทองคำ ได้แก่ไทยลาว และเมียนมาด้วยระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร Golden Triangle Express 20 ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การคมนาคมที่ก้าวล้ำและเปิดประตูสู่การเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ด้านการออกแบบภายนอก Golden Triangle Express 20 มาพร้อมกับโครงสร้างแอโรไดนามิกที่ลู่ลมอย่างสูงสุด โดดเด่นด้วยหัวขบวนทรงจรวดทรงพลัง ซึ่งไม่เพียงแต่ดูทันสมัยเท่านั้น แต่ยังช่วยลดแรงต้านอากาศได้อย่างยอดเยี่ยม ส่งผลให้รถไฟสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงได้อย่างมีเสถียรภาพ สีหลักของตัวรถคือสีทองประกายแชมเปญ ผสมผสานกับแถบสีน้ำเงินและขาวที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ไทย โดยลวดลายไทยร่วมสมัยถูกประดับไว้บนข้างรถเพื่อแสดงถึงอัตลักษณ์ของชาติ ในด้านของขุมพลัง Golden Triangle Express 20 ใช้เทคโนโลยีระบบรางแม่เหล็กหรือ Maglev ไฮบริดที่ผสมผสานพลังแม่เหล็กเข้ากับระบบไฟฟ้าแรงสูง ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้ถึง 480 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างนุ่มนวลและปลอดภัย ในขณะที่ระบบเบรกแบบแม่เหล็กไฟฟ้ายังช่วยลดการสึกหรอของชิ้นส่วนกลไกลงได้มาก ช่วยให้รถไฟมีอายุการใช้งานยาวนานและประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ภายในของ Golden Triangle Express 20 ได้รับการออกแบบมาให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงแรมหรูหรา มีที่นั่งแบบ First Class Executive ที่สามารถปรับเอนนอนได้เต็มที่พร้อมระบบนวดไฟฟ้า ส่วนที่นั่งแบบ Business และ Economy ก็ให้ความสะดวกสบายไม่แพ้กันหน้าต่างบานใหญ่พิเศษทำให้สามารถชมทัศนียภาพระหว่างทางได้อย่างเต็มตา พร้อมระบบลดแสงอัตโนมัติในช่วงกลางวัน และมีไฟ LED แบบ soft light สำหรับการเดินทางกลางคืน ระบบความปลอดภัยภายในขบวนรถถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าของโลก Golden Triangle Express 20 มาพร้อมกับระบบ AI Traffic Guardian ที่คอยตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและเส้นทางแบบเรียลไทม์ กล้องวงจรปิดรอบขบวนรถระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะและประตูอัตโนมัติที่เปิดปิดตามสถานีเป้าหมายอย่างแม่นยำ สิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ๆ ภายในขบวนรถยังประกอบด้วยห้องอาหารระดับพรีเมียม พร้อมเมนูอาหารไทยร่วมสมัยและอาหารนานาชาติ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ความเร็วสูงตลอดจนพื้นที่ Company Working Space ที่มีปลั๊กไฟและพอร์ต USB ครบครันสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ นอกจากนี้ยังมีโซนสำหรับเด็กและห้องพยาบาลสำหรับกรณีฉุกเฉิน ในแง่ของระบบการควบคุมและการบริหารจัดการ Golden Triangle Express 20 ใช้เทคโนโลยี Smart ควบคุมกลางแบบ Super Grid AI ที่เชื่อมต่อกับศูนย์กลางคมนาคมของประเทศ ทำให้สามารถตรวจสอบสถานะของรถไฟแต่ละขบวนได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมทั้งมีระบบป้องกันอุบัติเหตุอัจฉริยะที่สามารถสื่อสารกับสถานีปลายทางได้อัตโนมัติหากเกิดความผิดพลาด Golden Triangle Express 20 ยังได้รับการออกแบบให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการใช้พลังงานไฟฟ้าแบบ Zero Emission โดยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งไว้บนหลังคาขบวนรถ และมีระบบกักเก็บพลังงานแบบ ultracapacitor ที่สามารถรีไซเคิลพลังงานจากระบบเบรกกลับมาใช้ใหม่ได้ ในมุมมองด้านเศรษฐกิจการเปิดให้บริการ Golden Triangle Express 20 จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวการส่งออกสินค้าและการเดินทางระหว่างประเทศอย่างสะดวกและรวดเร็ว นอกจากนี้ยังช่วยลดปริมาณรถยนต์บนถนน ซึ่งส่งผลให้ลดมลพิษทางอากาศในระยะยาว Golden Triangle Express 20 จะเริ่มให้บริการอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2026 โดยจะมีรอบวิ่งระหว่างจังหวัดเชียงราย เชียงของเวียงจันทน์และต่อขยายไปยังท่าขี้เหล็กของเมียนมาในอนาคต โดยมีแผนให้บริการทั้งแบบรายวันและรายเที่ยวพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการประสบการณ์หรูหราในสไตล์ไทยสมัยใหม่ หากพูดถึงเรื่องราคาค่าโดยสาร Golden Triangle Express 20 มีโครงสร้างราคาที่ยืดหยุ่นและเป็นมิตรกับประชาชน เริ่มต้นที่ 500 บาทต่อเที่ยวสำหรับชั้น Economy และสูงสุดที่ประมาณ 3,500 บาทต่อเที่ยวสำหรับชั้น First Class Executive พร้อมโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเปิดตัวเพื่อดึงดูดผู้โดยสาร โดยรวมแล้ว Golden Triangle Express 20 ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของประเทศไทยในด้านระบบขนส่งทางรางที่ไม่เพียงแค่ล้ำสมัย แต่ยังแสดงถึงความสามารถในการออกแบบ พัฒนาและบริหารจัดการระบบโลจิสติกส์ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง เป็นอีกหนึ่งก้าวที่สะท้อนศักยภาพของประเทศไทยบนเวทีโลกในอนาคต หากคุณชื่นชอบการรีวิวเทคโนโลยี ระบบรางรถไฟรถยนต์ หรืออาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง KB Auto Review เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ล้ำอนาคตแบบนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ